ไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า ไปดูลานต้นคริสต์มาสที่ภูเรือ แม้หนาวๆแบบนี้ขึ้นดอยไปดีกว่า เอ๊ะถ้าเป็นทางอีสานเขาต้องเรียกว่ายอดภูสิเนาะ
เออ ครับ
เป็นยอดภูนะคะ นี่ลานคริสต์มาสเขาบอกว่าปลูกไว้กว่า 50,000 ต้นนะคะ
อืม
ออกดอกบานสะพรั่งสีแดงแบบนี้เลย โอ้โห นักท่องเที่ยวเขาชื่นชมกันใหญ่เลย เอา มือถือเนี่ยไปถ่ายรูปเช็คอินกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศข้างบนดีมากๆ เพราะว่าหลายคนขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติภูเรือ ไปสัมผัสอากาศหนาว เขาบอกว่าวัดได้นะ อุณหภูมิ 5 องศานะคะ นี่เหมือนกับอยู่เมืองนอกเลยนะ
อืม
นี่นักท่องเที่ยวก็ต่างไปเช็คอินถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะคะ โดยกรมอุตุได้ออกประกาศฉบับที่ 2 เรื่องอากาศหนาวเย็นทางตอนบนของไทย แจ้งเตือนกันหน่อย ภาคอีสานค่ะ อากาศจะหนาวเย็นลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส รวมไปถึงภาคเหนือด้วย ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส และภาคใต้ตอนนี้ฝนอาจจะยังมีอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านที่เป็นชาวเรือเนี่ยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็อันตรายจากคลื่นลมแรงที่มันจะพัดเข้าหาฝั่งกันด้วย โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยค่ะ หนาวๆแบบนี้ชวนไปเที่ยวกันเนาะยอดดอยยอดภู
ครับ
อุณหภูมิต่ำสุดนี่อยู่ที่ 4 องศาเลยนะคะ
โอ้โห